บรรยากาศหน้างานสดๆค่ะพี่น้องค่ะ ตอนอุ๋งอิ๋งขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ ป๊าดพี่น้องคนหลายหลายเดี๋ยวว่าเป็นสิพาไปเบิ่งหน้างานอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ มาด จนเข้าไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง เต็มทุกอณู
ใส่พี่กระเทยกำพี่มาลอย
อันนี้อยู่มุ
ไปน้ำกัน
มหน้าเวทีเลยนะคะพี่น้อง
เล่นพนันนกกินหัว เล่นมากู้นกกินหางมาไล่การ
คนหลายแฮง ฟังแต่เสียงเอาเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวว่าแปมภาพบรรยากาศ นี่แหละค่ะพี่น้องล้นมาฮอดถนนไปเด้อค่ะ
เดชายมาเห็นไอ้ใช้งามบ้านเพิ่นมาเห็นไอ้ใช้งามบ้านเพิ่นตกกระเทินจะคอยขอบอก
ป๊าดจนสุด
บ้านอยู่กลางเขตที่แหลกไหนมีเขายอมหัวใจไปน้องคุณพี่
พี่น้อง สุดไปอีก
มาเมื่อนี้มีคนพบหรือบ่คันบ่มีรักก็ขอบอกอย่าไป
ยืนเบิ่งอุ๋งอิ๋งพี่น้องค่ะ
เป็นโสดจะโปรดพิจารณาพลังหาเลี้ยงชีวาพลังเลี้ยงชีวาจากบ้านลงมาด้วยใจอาวรณ์เพราะจะต้องทนทุกข์ยากลำบากอดหลับอดนอนจากบ้านมันนกแกงฮอนจากบ้านมันนกแกงฮอนเป็นที่สะออนรับฟ้าแสนสะออน
คนน่ะ คันเก็บบัตรโอ้คันได้ซ้ำนี่รวย รวยกว่าเก่าพี่น้อง สาธุบุญนำเจ้าภาพเจ้าศรัทธาค่ะพี่น้องค่ะ
คุณจะแม่สายตามาใส่คุณจะแม่สายตามาใส่แรงใจดีน้องงานเบาลงก่อนเป็นมูย้อนจากน้อยยังดีมีไม่ดีให้ใจจะได้นางลงหานคนไก่บ้านไก่เมืองตั้งต่อคนไก่บ้านไก่เมืองตั้งต่อเพิ่มนอนแต่ไอหาไว้ผิดแนวที่แล้วอยากให้อกหักว่าหลงรักตั้งแต่แรกเจอหากว่าขอจองใจเธอไม่ใช่โดเออแฟนเธอมานำเอาบ่เอาบ่ละอายเอาได้ละบ่สาวบ่นำเสียดายอายบอกว่านำเสียดายอายบอกว่านำอกสาวหมอลำลอยล่องเหลือเกินมันพอกระเทินนอสาวหมอลำมันพอกระเทินนอสาวหมอลำเฮ้เฮ้
โอ้ยยาวไปฮอดพุ่น คนหน้าฮ้านค่ะพี่น้อง
ตีกองน้ำลอยลงคนเดียวเลี้ยวหาคนเลยนำบ่ทันมันพัวมีไผน้อหัวใจว่างอยู่มีไผน้อหัวใจว่างอยู่มีผู้คือน้องลอยลองคู่กันอยู่น้ำนั้นอายเสียดแนวใดอยู่น้ำนั้นอายเสียดแนวใดแล้วแต่ใจผู้ชายบอกว่าเลยทางน้องบอกว่าเลยทางน้องทางน้องผู้ทางน้อง
คนหลายอีหลีค่ะพี่น้องคะ แน่นมาก
พิเศษพิเศษทีมงานเจ้าภาพนะจ๊ะ
มื้อนี้สปิริตแบบว่าอัดเพลงมาหาชั่วโมง
หวานหวานหวานเด้อผู้สาวเด้อ
คนยังแน่นอยู่นะคะพี่น้องค่ะ คนยังแน่น
สายสองสันตาก็แค่ขาละลอยพอก็เห็นหน้าคอยนางเอกน้อยผิดบังละน้อ ผู้เคยนั่งทาเมื่อคืนผ่านมาไอ้สุขจนน้ำตาไหลคลอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นแม่สักไปเส้นใจเป็นบีบอดีบอนหัวใจอ่อนหอนคือก้อนผ่านไปบ่นสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนอันนี้นอน้องคอยใจลงจะพอแต่คนเคยให้ แรงใจ เอาแม่บอกแม่ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเบิร์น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 
สุดยอด คึกคืนมากเลยค่ะ
เธอมาทันทีไอ้คนส่งใจส่งมาวาสนาเฮาน้องน้องสำนักเอกน้อยน้องยังด้อยก็แพ้อยู่พี่เสียก็พอจะมีหน้าก็พอจะมีก็ได้หอมหักนะ
มันเต้นนำทางค่ะพี่
แต่บอกยังจากราของเฮามันดอยอายไปลอยลอยทิมนางน้อยเป็นคนทำมนบ่คือตัวอาใครยังนักอ้อยจังสอนกับใจเจ้าเพียงออตอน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 
เต้นนำทางค่ะมี่ค่ะพี่น้องค่ะ มุมเวทีฝั่งนี้นะคะ
อยากกันจ้า สาวลำเป็นกว่าบ้านแต่ยังปีกันทางอารออยู่กูแห้งไหลบ่นอใจคือมาทอดน้ำตาไหลผู้บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยละน้องคอยอายุให้คืนมาอยู่แรงใจให้
คนหลายแห้งค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็จนสุดคือกันค่ะ สุดยอดเลย หันจากข้างหลังก็แบบว่าเต็ม เต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ พี่ป๋อมแป๋มกะสิ โอ้ย ฟังเสียงอยู่ข้างนอกก็ยังม่วนบักคักพี่น้อง มาเบิ่งเบิด ผู้สาวผู้แส แม่นเบิดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือระยะทางที่ป๋อมแป๋มต้องไปอัพคลิปเด้อพี่น้อง เดินมาประมาณ 800 เมตร จากหลังเวที อีกจุ่มหนึ่งอยู่ทางพี้ก็มีค่ะพี่น้อง ชื่นใจมาก ม่วนๆ มาวงหนึ่งสนุกดี ไวไฟ ไปขอไวไฟเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ อยู่บ้าน ค่อนข้างที่สิแบบว่าไกล พ่อนนท์ก็อยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ละวันนะคะ เพิ่นก็ดีดี เพิ่นให้ไวไฟให้หยังก็ได้ เจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง